สวัสดีพี่น้องครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วบัดนี้นะครับ มาฮอดบ้านแล้ว มาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับบัดนี้ว่าเป็นจั่งใดแหน่ทุ่งนาอันเขียวๆแต่กี้นะครับบัดนี้กลับมาฮอดนี่เห็นแต่ตอเฟืองแล้วพี่น้อง เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับยังแต่ทางใต้บ่ทันได้เกี่ยว เพราะว่ามันทันมันมันน้ำมันทันได้บกนะครับก็เลยสุกบ่ทันกันยังทางใต้บ่ทันได้เกี่ยวแล้วนะครับ มาฮอดมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้เขาเจ้ามาเกี่ยวเอาตอเฟืองไปให้งัวทางพู้นนะครับกับพ่อเขาเจ้าเกี่ยวตอเฟืองไปให้งัวนี่เกี่ยวข้าวแล้วเดะพี่น้องบัดนี้นะครับ บรรยากาศก็สิเป็นเข้าหน้าหนาวแล้วก็สิกลายเป็นตอเฟืองไปแล้วนะครับทุ่งนาเขียวๆเลยแต่กี้กลับมารอบนี้เหลืองเบิดแล้วนะครับพู้นข้าวฝั่งทางนี้ก็เหลืองเบิดแล้ว แต่ที่เปลี่ยนแปลงพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บัดนี้นะครับพ่อเพิ่นต่อไฟเข้านาแล้วเด้อบัดนี้นะครับต่อต่อไฟฟ้าเข้านาแล้ว มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องบัดนี้โอ้ยลมตีบึมบั่มบึมบั่มมานะครับนี่บรรยากาศทางเข้านาพี่น้องเป็นจั่งใดร่มรื่นไหมนะครับเพิ่นต่อสายไฟเข้านาแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดอันเป็นอั่นเป็นโกดังน้อยเพิ่นอีกหม้องหนึ่งนะครับอันนี้แม่เพิ่นมาปลูกผักไว้ผักกาดโอ้เพิ่นปลูกผักพี่น้องนำนำคูสานะครับแม่ปลูกผักไว้คูสาบัดนี้ต้นกล้วยต้นอิหยังก็ปลูกโอ้ยเป็นตาได้กินบ่ล่ะผักก็ดายบักนาวสองหน่วยแต่พู้นหน่วยบักใหญ่เดะพี่น้องบักนาวสองหน่วยมาปลูกไว้ตั้งแต่พู้นอันนี้ผักมันก็เกิดแล้วผักชีนะครับป๊าดแม่เพิ่นเอาผักมาปลูกไว้เต็มคูสาเลยผักกาดแหน่ผักขาก็ใหญ่แล้วชมบรรยากาศพี่น้องบัดนี้นะครับป๊าดเพิ่นปลูกหลายแนวตั่วนี้ผักหอมบั่วก็ปลูกต้นกะเพราเริ่มเหี่ยวแห้งเบิดแล้วผักบั่วพี่น้องผักบั่วอันนี้นะครับบักม่วงแหน่ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ผักบั่วผักบั่วหรือว่าผักหอมน้ำหนองสาก็เต็มอาญะตะไคร่นะครับป๊าดบักถั่วตั้งแต่พู้นพี่น้องจนว่าเฒ่าเบิดแล้วบักถั่วมาบักถั่วพุ่มเอามาปลูกบักถั่วบักถั่วสีม่วงแต่ว่าแก่เฒ่าเบิดแล้วกล้วยก็แตกกอจนว่าใหญ่เบิดแล้วนะครับบัดนี้สูงเจิ้นเทินแล้วพู้นลมพัดใบซีกใบอันนี้เบิดกะเพรานี่คูสาที่ว่าอันนั้นไว้พี่น้องต้นดอกไม้ก็ยังยังคือเก่าบักพริกบักพายก็ยังยังอยู่นะครับดอกพุดกับดอกมะลิก็ยังคือเก่าพี่น้องเนี่ย ยังเหมือนเดิมนะครับ บักพร้าวก็ใหญ่แล้ว โอ้ย ผักอีตู่แฮ่งงามบัดนี้พี่น้อง ใหญ่เบิดแล้วนะครับ ข้าวก็จนว่าเกี่ยว เขียวไปเบิดแล้ว กลับมารอบนี้ยังแต่ตอเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เพิ่น อั่น สิได้มาจ่ายแต่ค่าเกี่ยวข้าวเท่านั้นล่ะ โบ้กลับมา ต้นดอกแคก็ใหญ่แล้วพี่น้อง เพี้ย ดอกแคมาปลูกไว้เป็น เป็นดอกเบิดแล้วนะครับ เอาดอกแคไปลวกนี่นี่ ดอกแคก็ใหญ่เบิดแล้ว บัวแดงก็เป็นดอกแล้วในหนองสานะครับ ดอกบัวแดงใหญ่เบิดแล้ว ปลาบอน พู้น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งลมพู้นน่ะ ลมหนาว ลมหนาว อันนี้ อันนี้พี่น้องเพิ่นมาเอา อั่น เอาเฟืองไปให้งัวครับ เฟืองที่เขาสี เขาเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นเอาไปให้งัว พี่น้อง นาโบ้แจ้งแล้วเด้อบัดนี้มีไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ ไฟฟ้าเข้ามาถึงนาแล้ว ต่อไฟมาแล้วบัดนี้ หม้องนี้ หม้องที่จะว่าสิปลูก อั่น เรือนน้อยอยู่นี่นะครับ เอาดินถมไว้ หม้าดินไว้ พอดีแม่เพิ่นเอา อั่น บักแตงมาปลูก ปานนั้นว่าสิปลูกเรือนเอาบักแตงมาปลูกใส่เบิดแล้ว เพิ่นเอาบักแตงมาปลูก บักแตงหรือบักฟักบุกำลังเกิดเป็นหลุม แม่นบักฟักบ่รึพี่น้อง น่าสิเป็นบักฟัก เบี้ยบักฟักหรือบักแตง บักฟักเดะนี่ ปลูกบักฟักหอมไว้ท่ากินนะครับ เบี้ยบักฟัก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือหม้องตากข้าวพี่น้องได้หม้องดีดียังวะ พอดี อั่น อั่น ดินหม้องนี้เอามาเฮ็ดไอ้หม้องตากข้าวพอดี <laughs> เหมาะเจาะแรงพี่น้อง เกี่ยวข้าวขึ้นมาแล้ว เพราะว่าที่เกี่ยว ที่เกี่ยวได้ตอนนี้ก็คือเทิงเทิง เพราะว่าน้ำมันบก ทางใต้น้ำมันยังเต็มอยู่ก็เลย อันนี้ คุยกับแม่ว่าใช้รถเกี่ยวแล้วอย่า มันจั่งแล้วไวนะครับ ประหยัดแรงคน ค่ารถกับค่าคน ค่าจ้างโน่นนี่นั่นก็สิส่ำส่ำกันล่ะว่า ก็เลยว่าให้รถเกี่ยว เพิ่นโทรบอกว่า อั่น อั่น ขอเงินจ่ายค่าเกี่ยวข้าวแหน่เด้อแม่ว่า <laughs> พอดีละกลับมานี่มาจ่ายค่าเกี่ยวข้าวพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้เปลืองแรงญ้อนนะครับ เนี่ย ได้แล้วก็มาตากนี่บัดนี้ หม้องตากข้าวพอดีนี่ครับ นี่ไล่สายไฟขึ้นมาฮอดนาแล้ว เป็นอาณาจักรน้อยน้อยของอีพ่อบัดนี้ นี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดโดมน้อยเดะพี่น้อง บ่แม่นโดมสาวน้อยเดะนี่ โดม โดม อั่น โบ้ วัชระเดะนี่อยู่นานี่ สำนักงานหมอลำ <laughs> สำนักงานหมอลำโบ้ วัชระเดะนี่พี่น้อง เบิ่งโลดพู้นน่ะ มีฮอดเครื่องเสียงพร้อม เพิ่นเปิดฟังซุมื้อ ลำโพงมือสอง ลำโพงเพิ่นไปซื้อของเก่ามาเพิ่นก็เอามาซ่อมใส่ได้เพิ่นก็เอาไว้ท่าใช้นะครับ เนี่ย ตากข้าวพร้อม เป็นหม้องตากข้าวผูกอู่นอนเล่นยามมื้อเช้า โกดังน้อยเพิ่นต่อไฟมาแล้วสำบายบัดนี้พี่น้องบ่ได้บ่ได้มี อั่น อั่น อิหยังเกาะ ความมืดความอันนั้นยาก ไฟฟ้าถึงแล้วนะครับ พู้นมันอาณาจักรเพิ่นบัดนี้ ต้นไม้ต้นไรเริ่มเขียวเริ่มอิหยังขึ้นมาเบิดแล้ว ฝั่งนี้ก็อ้อยกำลังได้ตัด ตัดไปปลูกพร้อมนะครับ พันธุ์มัน โอ้ อืม อ้ายเพิ่นมาแต่นาเพิ่นมา อั่น อันนี้ แต่ว่าข้าวนาลุงเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวครับ นาลุง ลุงเพิ่นเกี่ยวเองกับเพิ่นจ้างคน แต่ว่านาโบ้เพิ่น มีอันนี้ยากเวียกก็เลยได้ ได้ อั่น จ้างรถเกี่ยวเอานะครับพู้น โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศหน้าหนาวบ้านเรา ลมตีบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่พู้น ตะเว็นใกล้สิตกดินนะครับ แต่ว่านาโบ้ทางใต้ท่าน้ำบกซะก่อนจั่งสิได้เกี่ยวแล้ว น่าจะอีกสองสามมื้อนะครับ พอดีพาแม่กลับจากโรงบาลพู้นล่ะจั่งสิได้กลับมาเกี่ยวข้าวไร่นี้ นาทางเทิงนะครับ ต้นบักตองต้นนี้มาสูงแท้ อืม ของเก่าเพิ่นพี่น้อง บ่ค่อยได้รับปานใดช่วงนี้ เดินทางออกไปนอกพื้นที่บ่ค่อยได้ เพราะว่าย้านโควิด บอกเพิ่นไว้ว่า อั่น บ่ทันได้ไปอันนั้นปานใด โควิดมันมาหลายนะครับ ก็เลยเป็นห่วงเพิ่นบ่ให้เพิ่นไปรับแบบซื้อไป ไปตระเวนเอาคือเก่าหลายนะครับ ก็เลยงดงดไว้ซะก่อน ให้โควิดซาจักหน่อยจั่ง จั่ง อั่น จั่งไปรับซื้อคือเก่านะครับ สำหรับพ่อก็ดาย อาณาจักร อั่น ของเก่าเพิ่น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเล็กเล็กน้อยน้อยขึ้นมานะครับ ค่อยค่อยสร้างค่อยแปลงพ่อเพิ่นว่า โอ้ย ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวตีบึ้มบั้มบึ้มบั้มมา บรรยากาศนะครับ นี่อะ มีไฟฟ้าเข้ามาแล้ว นาโบ้บัดนี้ แต่กี้ยังเป็นแบบธรรมชาติอยู่ บัดนี้มีไฟฟ้าขึ้นมาแล้วไคแหน่นะครับ โอ้ ข้าวลุงนาไร่นี้คือมีแต่หญ้าแท้ น้ำเต็มหนองสาเด้พี่น้อง ฝั่งทางพู้นก็ ฝั่งทางนี้เป็นข้าวจ้าว ข้าวจ้าวก็เกี่ยวแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง สำรวจอาณาจักรน้อยน้อยพู้น โอ้ มีฮอดกระต่าย มาแต่ไสน้อนี่น้อ <laughs> มารอบนี้มีแนวเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง กระต่ายน้อยสองตัวมาแต่ไสนี่ โอ้ มีฮอดกระต่ายพี่น้อง เอ้า มันคือรู้จักมาหาคนบัดนี้ ป๊าด มาแต่ไสน้อขาวกับด่างนี่น้อ ตาสีชมพู อุ๊ย กระต่ายคือตาสีชมพูวะ โอ้ กินหญ้ากระต่ายน้อยพี่น้อง อืม เราก็สังเกต มันแต่ไสน้อนี่น้อ มันสิมาดมกล้องแล้ว <laughs> กระต่ายน้อยเป็นตารักแท้ โอ้ย ดังเพิ่นเป็นหยังน้อนี่น้อ มันเป็นบาดเป็นแผลสงสัยถูกอันนั้นกัดกัน ตัวนั้นกินอย่างเดียวเลย อืม ความเปลี่ยนแปลง เพราะว่ารอบว่างหั้นที่ว่าเพิ่นยากก็คือมันยากปลูก อั่น หม้องตากข้าวว่างหั้นนี่ล่ะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้เห็นทาสีประตูหน้าต่าง กลับมาก็ยัง ก็เลยแบบหน้าต่างก็ยังบ่ทันได้เป็นอันนั้นปานใด ยัง ยังเป็นคราบปูนคราบอิหยังอยู่ ให้เพิ่นทาแต่สีเรือนนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไถไว้ท่าปลูกอ้อยพี่น้องนี่ล่ะ อ้อยที่เพิ่นตัดว่างหั้นเอามาปลูกหม้องนี้บัดนี้นะครับ ปลูกอ้อย ฮอดฤดูกาลของการปลูกอ้อยเพิ่นก็ปลูก บ่หลายพี่น้องนะครับ ส่ำนี้พอได้ตัดอ้อยสดส่งขาย พ่อเพิ่น เพิ่นเฮ็ด มีแนวหมุนเวียนไปเรื่อยเรื่อยเล็กๆน้อยน้อยนะครับ ตามอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นคนขยัน <laughs> นะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรานะครับ อันนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวสิได้เตรียมตัวไปเก็บของเอาผ้าเสื้อผ้าลงซักซะก่อนพี่น้องบัดนี้นะครับ มื้ออื่นตีสามก็สิได้พาแม่ไปโรงบาลที่สรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับ สามมื้อพี่น้อง พาไปตรวจแล้วก็รักษาให้หายขาดไปเลยจั่งสิสำบายใจเทิงผู้อยู่แล้วก็ผู้เป็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ร่ำลาไปก่อนคลิปนี้เด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาบ้านเราไปก่อนนะครับ